คำว่าหาประมาณมิได้ เมตตาหาประมาณมิได้คือไม่มีประมาณ คือเพราะยึดสัตว์หาประมาณไม่ได้เป็นอารมณ์คือ เอาสัตว์ทั้งหมดในวัฏสงสารเนี่ยมาเป็นอารมณ์ไม่มียกเว้นสัตว์พวกใดไว้ นะ คำว่าโดยประการทั้งปวงก็คือด้วยอำนาจแห่งสัตว์ในสุคติหรือสัตว์ในทุกขติ ทั้งหมดทั้งปวง คือเบื้องล่าง เบื้องบนและเบื้องขวา นี่แหละ คำว่ามีจิตเกื้อกูลหาประมาณมิได้ได้แก่จิตเกื้อกูลในสรรพสัตว์ที่อบรม ทำให้ไม่มีประมาณ คือ ไม่ยกเว้นสัตว์ตัวหนึ่งตัวใดเลย หมดทุกสรรพสัตว์เลย เป็นจิตบริบูรณ์คือไม่บกพร่อง อันผู้นั้นอบรมดีแล้วก็คือเจริญดีแล้ว ก็คือจิตที่ไม่มีประมาณนั่นเองก็ได้จิตที่เป็นฌาน คำที่ว่ากรรมใดที่เขาทำแล้วพอประมาณ อันนี้ กรรมที่ เป็นกามาวจร กุศลนะกามาวจรกุศล ที่เจริญแล้วด้วยอำนาจเมตตาภาวนา มีอารมณ์เป็นที่สุดและด้วยอำนาจถึงความชำนาญกระทำแล้วอย่างนี้มีประมาณน้อย ได้แก่มีอารมณ์พอประมาณเป็นของนิดหน่อย คือจิตที่ก่อนที่จะไปได้ฌานเนี่ยได้อัปปนาฌาน ก็จะต้องมี กุศลจิตที่เขาเรียกว่าเป็นกามาวจรไว้ก่อน ตาม หลักอภิธรรมหรือเรียกว่ามหากุศลจิต8ดวง กามาวจรก็คือจิตนี้มันท่องเที่ยวไปในอารมณ์กามคุณ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจอยู่เป็นปกติ แต่ว่ากลับมาให้เจริญอยู่กับเมตตากรุณานี่ก็จิตก็ เริ่ม คุ้นเคยกับอารมณ์ใหม่ เมตตานี่มันเป็น อารมณ์ บัญญัติ มีตัวสัตว์ตัวบุคคลมาขอให้เขาเป็นสุข ให้อารมณ์แบบเนี้ย สัตว์โลกไม่คุ้นเคย สัตว์โลกจะคุ้นเคยกับอารมณ์ คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสของเพศตรงข้าม ผู้ชายก็คุ้นเคยกับรูป ของหญิงเสียงของหญิงกลิ่นของหญิงรสของหญิงสัมผัสของหญิง ผู้หญิงก็คุ้นเคยกับรูปรสสัมผัส ต่างๆของชาย เพราะฉะนั้นเลยเรียกว่ากามาวจรคือท่องเที่ยวไปในกาม แต่ว่า มีอารมณ์พอประมาณเป็นของนิดหน่อย ก็ คือ มีผลน้อย เมื่อเอาสัตวะบุคคลมาเนี่ย ข้อว่ากรรมนั้นจะไม่เหลืออยู่ในจิตนั้น ก็หมายความว่า กรรมเล็กน้อยนั้นคือกรรมที่เป็นรูปาวจรอันนี้หมายถึงได้ฌานแล้วนะแต่ก่อนจะได้ฌานมันต้อง มีจิตที่ เป็นกุศลกามาวจรกุศลก่อน ซึ่งนับว่าเป็นจิตอันเกื้อกูลไม่มีประมาณนั้น จะไม่เหลืออยู่ในจิตนั้นอธิบายว่าเหมือนน้ำน้อยที่ถูกห้วงน้ำใหญ่ไหลบ่าเข้ามา น้ำน้อยก็จะถูกห้วงน้ำใหญ่กลืนหายไปภายในห้วงน้ำใหญ่ ย่อมไม่เหลืออยู่คือตั้งอยู่ไม่ได้ที่แท้ห้วงน้ำใหญ่ก็หุ้มห่อห้วงน้ำน้อยไว้ฉันใด กรรมอันเล็กน้อยฉะนั้นก็ไม่มีโอกาสแห่งผลที่กรรมเป็นของใหญ่จะกำหนดยึดไว้ได้ย่อมไม่เหลืออยู่คือไม่ดำรงอยู่ ไม่สามารถให้ผลของตนภายในกรรมอันเป็นของใหญ่นั้นได้ที่แท้ กรรมอันเป็นของใหญ่เท่านั้นย่อมหุ้มห่อกรรม นั้นคือให้ผล ก็หมายความว่าสมมุติว่าเราเนี่ย เริ่มเจริญเมตตา ก็คิดไปว่า สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขอย่าได้มีเวรอย่าได้เบียดเบียนอย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจจงสุขกายสุขใจ ไอ้จิตอย่างนี้เขาเรียก กามาวจร กุศลจิต แต่พอทำไปมากๆเนี่ยจิตมันจะมีกำลังขึ้น มันก็จะเข้าไปแนบแน่นเป็นฌาน ก็จะเกิดวิตกวิจารปีติสุขะ สุขะเอกคตาที่เข้าไปแนบแน่น กับ อารมณ์ คือสัตวบัญญัติ ที่ มี ไอ้ความเมตตาเนี่ย เจริญอยู่ในอารมณ์นี้ เขาเรียกว่าสุขิตสัตว์นะ ให้ความสุขให้ประโยชน์แก่สัตว์ จิตเนี่ยมันเป็นรูปาวจรเป็นอัปปนา เมื่อมันได้อัปปนาแล้วเนี่ยจิตที่เป็นกามาวจรเนี่ยเท่ากับว่ามันไม่ส่งผลละ เพราะมัน ไม่ให้ผลของตน มันไปอยู่ใต้อำนาจของ ฌานซะแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นฌานมันเป็นกรรมอันยิ่งใหญ่ เขาเรียกมหัคคตะ นะ ส่วนไอ้ กามาวจรเนี่ย มันเป็น ปริตตะเล็กน้อยเพราะฉะนั้นของใหญ่ก็เลยหุ้มห่อ ของเล็กไม่ให้ส่งผล พอตายปุ๊บไปเนี่ย ก็เลยได้เกิดในพรหมโลก นะ กรรมมันเป็นของใหญ่เท่านั้นย่อมหุ้มห่อกรรมเล็กน้อย คือให้ผลได้แทน พระโพธิสัตว์ขั้นกล่าวถึงอานิสงส์เมตตาภาวนา แก่อันเตวาสิกทั้งหลายอย่างนี้แล้วเป็นผู้ไม่เสื่อมจากฌาน จึงบังเกิดในพรหมโลกไม่ได้กลับมายังมนุษยโลกนี้อีกตลอด เจ็ดสังวัตตกัปและวิวัตตกัป พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วจึงทรงประมวลชาดกว่า หมู่ฤาษีในครั้งนั้นได้เป็นพุทธบริษัทส่วนครู อลกะคือเราตถาคตนั่นเทียวดังนี้ อันนี้เป็นอานิสงส์ แห่ง การได้เจริญเมตตาฌาน และก็ยังได้อานิสงส์อีก10ประการนะ คือเมื่อเจริญเมตตาถึงแม้ยังไม่ได้ฌาน ก็หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย เป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลายเทวดาย่อมรักษา ไฟยาพิษสัตราไม่ล่วงเกินจิตได้สมาธิเร็วสีหน้าผ่องใสและไม่หลงทำการกิริยาได้มาอีก10อย่าง ก็ลองพิสูจน์ดูนะ ว่าเป็นจริงไหม สีหน้าจะผ่องใสเลย นะ เรานอนไม่หลับก็ แผ่เมตตาซะก่อนเรานอนฝันร้าย มันก็จะไม่ฝันร้าย แล้วก็ตื่นมาเนี่ยเรา รู้สึกไม่สบายเลยมันก็เปลี่ยนเป็นตื่นเป็นสุข ที่สำคัญก็เป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ เพราะนั้น จึงได้มีคำกล่าวว่า ขันติโกเมตวาลาภียสัสสีสุขสีลวาปิโยเทวมนุสานังมนาโปโหติขันติโก ผู้มีขันติคือความอดกลั้นไม่โกรธและมีเมตตา ย่อมมีลาภมียศมีความสุขเสมอผู้มีขันติย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เมตตาเนี่ยเมื่อเจริญไปแล้วเนี่ย ผลสุดท้ายจะได้ขันติคือความไม่โกรธหมายความว่าความโกรธเกิดขึ้นไม่ได้อีกเลย เป็นขันติ คือ ความอดกลั้นไม่โกรธและก็รับได้ซึ่ง อารมณ์ต่างๆที่จะเป็น เหตุให้เกิดความโกรธก็ไม่โกรธด้วยอำนาจ ขันติที่มีเมตตาบริบูรณ์แล้วอย่างนี้ แต่ถ้าหากว่า เกิดว่า เรา ไม่อยากจะเจริญเมตตา เราก็ จะต้อง รู้โทษ รู้ภัยรู้อันตรายของ ความโกรธซะก่อน เพราะไม่เจริญเมตตามันก็จะไปเจริญความโกรธ ได้ง่าย ได้ ชำนาญ แล้วทีนี้อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อเรามีความโกรธ เกิดขึ้นเนี่ยพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้นะ ฟังให้ดีๆว่ายังไง นัตถิราคะสโมอาคี นาทีโดสะสโมกะลี นาทีคันธะสมาดุขา นาทีสันติปรังสุขัง ไฟเสมอด้วยราคะไม่มี โทษเสมอด้วยโทสะไม่มี ทุกข์เสมอด้วยขันธ์ ก็คือขันธ์ห้าไม่มี ความสุขเสมอด้วยความสงบกิเลสไม่มี ก็หมายความว่าเมื่อเรา ไม่เจริญเมตตา โอกาสที่จะเจริญความโกรธ ก็เป็นไปได้โดยปกติโดยสะดวก โทษก็จะมีมากก็ทำให้ขันธ์ของเราเนี่ย ชีวิตของเราเนี่ยมีทุกข์มาก นอกจากนี้ท่านก็ยังกล่าวไว้อีกว่า นัตถิคันธะ นัตถิราคะสโมอาคี นาทีโดสะสโมคโห นัตถิโมหะสมังชัลลัง นัตถิตัณหาสมานาดี ไฟเสมอด้วยราคะไม่มี ผู้จับเสมอด้วยโทสะไม่มี ตาข่ายเสมอด้วยโมหะไม่มี แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี ไฟเสมอด้วยราคะไม่มีไฟที่จะร้ายแรง เท่ากับราคะเนี่ยมันไม่มีเพราะมันตามเผาอยู่เป็นนิดแล้วก็ตามไปเผาในนรก ตลอดกาลเลย ส่วนผู้จับเสมอด้วยโทสะเนี่ยไม่มี เราเห็นเขาจับปลา จับสัตว์จับ นักโทษจับอะไรกัน อันนั้นเป็นของเล็กน้อย แต่ชีวิตของเราที่ถูกความโกรธ มันเข้ามาจับชีวิตเข้ามาบีบคั้นชีวิตเข้ามาเป็นเจ้านายชีวิตเนี่ย มันมีโดยตลอด ก็เปรียบเทียบว่าอย่างจระเข้อย่างเสือเนี่ย มันจับสัตว์กินเนี่ยมันก็จับได้ทีละตัวทีละตัวนะ แต่ ไอ้ความโกรธเนี่ยจับจิตใจของเราเนี่ย และของสัตว์โลกเนี่ยนับประมาณไม่ได้ว่ามัน เกิดมากี่ครั้งและจะเกิดต่อไปอีกครั้ง เนี่ยจะนับไม่ได้ เพราะฉะนั้นจำเป็นที่เราจะต้อง มาฟังโทษของโทสะ อาตมา โตมาเด็กๆก็เห็นคนมีโทสะ เยอะแยะไปหมดนะ ก็สังเกตดูแล้ว มันก็ เป็น สภาวะธรรมที่ชาวโลกนิยมใช้ แม้บัดนี้ก็นิยมบางทีเขาก็เรียกเวรนะ ถ้ามีใครเขาด่าละไอ้เวรไอ้มหาเวร เขาก็หมายถึงว่าเราเนี่ยมันเป็นคน มีทุกข์ด้วยโทสะ ลักษณะน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆไอ้คนด่านะมันเป็น เจ้าของโทสะมากกว่าใครมาด่าเราไอ้เวรไอ้เวร500ไอ้มหาเวร <coughs> มันใช้อะไรด่าล่ะมันก็ต้องใช้โทสะด่าใช่ไหม มันจะไปใช้เมตตาด่าได้ยังไง คำหยาบก็เกิดจากโทสะ ที่เป็นพรุสวาจา ทีนี้ ไอ้ ความโกรธเนี่ยเมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำร้ายตัวมันเองก่อน แล้วก็ทำร้ายสภาวะธรรมที่เกิดร่วม แล้วก็ออกมาทำร้ายวาจา และกายของผู้นั้น และบางทีก็ไปทำลาย กาย ทรัพย์สินของผู้อื่นอีก นี่ มันไปไกลนะพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสเอาไว้ว่า มโนปุพังคมาธรรมา มโนเสฏฐามโนมายา มนัสสะเจปดุเทนะ ภาสติวากโรติวาตโตนังดุขมานเวติ จักกังวะวะหะโตปดัง แปลว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าบุคคลมีใจชั่ว ประทุษร้ายแล้ว พูดอยู่ก็ตามทำอยู่ก็ตามความทุกข์ย่อมติดตามผู้นั้นไปดุจ ล้อเกวียนติดตามรอยเท้าโคตัวที่ลากไปฉะนั้น อธิบายสักหน่อยหนึ่งนะ ธรรมทั้งหลายอันนี้หมายถึงเจตสิกธรรม3อย่าง คือสัญญาขันธ์เวทนาขันธ์ และสังขารขันธ์ เจตสิกทั้งหมดเนี่ยมันมี52ชนิดสัญญา ก็เป็นหนึ่งความจำเนี่ยเป็นหนึ่งขันธ์เวทนาความรู้สึกสุข ทุกข์หรือไม่ถึงทุกข์ไม่ถึงสุขก็เป็นอีกขันธ์หนึ่ง ก็เป็นเวทนาขันธ์เป็นสองละ เหลืออีกขันธ์หนึ่งเขาเรียกสังขารขันธ์อันนี้มีเจตสิก50ชนิดเจตนาเจตสิก เป็นประธานเป็นหัวหน้า เจตนาที่แปลว่าตั้งใจหรือจงใจหรือจัดแจงเนี่ย มันเป็นหัวหน้ามีลูกน้องอีก49ตัว ทั้งหมดเนี่ยสัญญาละขันธ์สัญญาขันธ์เวทนาขันธ์สังขารขันธ์เนี่ยเป็น เจตสิกธรรมพุทธเจ้าจึงตรัสว่าธรรมทั้งหลายก็คือ เจตสิกทั้งสามเนี่ย มีจิตคือวิญญาณขันธ์ เป็นหัวหน้าธรรมทั้งหลายมีใจก็คือจิตเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่ เป็นใหญ่ ใน อธิบดี ก็คือเขาเรียกจิตตาธิบดีเป็นใหญ่ในการ ที่ทำให้ สภาวะธรรมที่เหลือที่เกิดร่วมกับตนคล้อยตามตน สำเร็จได้ด้วยใจ ก็สำเร็จเป็นกรรมดีหรือชั่ว ได้ที่ใจนี่แหละนะ คือใจมันไม่ได้เกิดอย่างเดียวมีเจตนาแล้วก็มี โลภโกรธหลงหรืออโลภะอโทสะอโมหะมาเกิดร่วมในวาระนี้ เขาถือว่า ใจ เป็นหัวหน้าของ เจตสิกธรรม3อย่าง ธรรมทั้งหลายเจตสิกธรรมนั่นเองมีใจเป็นหัวหน้า ก็มีใจเป็นหัวหน้าในการไปรู้อารมณ์ แล้วก็มีใจเป็นใหญ่ในการ ทำให้ สับ เจตสิก และก็ สภาวะธรรมอื่นๆ ทำงานคล้อยตามจิต แล้วก็สำเร็จได้ด้วยใจสำเร็จเป็นกรรม ได้ด้วยจิต อันมีเจตนา เจตสิกประกอบ แล้วก็ถ้าบุคคลมีใจชั่ว หรือมีใจประทุษร้ายแล้วคือมีโทสะมาเกิด โทสะไม่ได้เกิดตัวเดียวนะมันจะมี ไอ้ เจตสิกอื่นๆด้วย เช่นโมหะอหิริกะอโนตตัปปะ แล้วก็อุทธัจจะอย่างเนี้ยหรือบางทีก็มีความตระหนี่ เป็นลูกน้องของโทสะโดยตรงหรือริษยาเป็นลูกน้องโล